มาพบกันอีกแล้วนะคะเพื่อนๆ สวัสดียามเช้าเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้จะมาปลูกเพาะเมล็ดต้นกล้ามะเขือเทศนะคะเพื่อนๆ แล้วก็เป็นพริกขี้หนูนะคะ ซื้อมาจากตลาดนะคะเพื่อนๆ ราคาไม่แพงค่ะ ซื้อมาประมาณซองละ 10 บาทนะคะทุกคน ก็ จะตอนนี้ก็ทำแปลงเล็กๆเตรียมไว้แล้วนะคะ เป็นร่องยาวๆ ก็จะมาแค่เพาะต้นกล้านะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเพาะเสร็จเดี๋ยวเราจะไปเก็บแตงกวากันนะคะเพื่อนๆ แตงกวาออกผลแล้วค่ะ ดีใจมากเลยค่ะ ไปเลยค่ะทุกคน นี่นะคะทุกคน เดี๋ยวจะเพาะมะเขือเทศก่อนนะคะ มีทั้งหมด 400 เมล็ดนะคะเพื่อนๆ อย่าเพาะหมดนะคะ เดี๋ยวจะแบ่งเพาะไว้เพราะว่า ขึ้นดีมากเลยค่ะเนี่ย เพราะว่าเคยเพาะหมดแล้วปลูกไม่ไหวเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาแบ่งปลูกนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะแกะซองก่อนว่าเขาบรรจุแบบนี้นะคะ นี่นะคะทุกคน เป็น มะเขือเทศ เดี๋ยวนะคะ ยี่ห้อปลาลายน้ำนะคะเพื่อนๆ เป็นแบบนี้นะคะ เป็นปลาวาฬสีทองแบบนี้นะคะทุกคน เป็น ของบริษัทนี้เขาจะเป็นพันธุ์สีดาน้ำเค็มนะคะเพื่อนๆ ผลสวยกลมรีสีแดงส้มรสชาติดีนะคะ เขาเขียนแบบนี้นะคะ ลักษณะเวลาเขาโตก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ ส่วนมากเมล็ดพันธุ์ที่ซื้อมานะคะ จะตรงกับปกทุกครั้งเลยนะคะ วันนี้ก็จะเลือกเป็นเมล็ดแบบนี้ เดี๋ยวจะแบ่งปลูกแค่ประมาณสักครึ่งซองนะคะเพื่อนๆ ถ้าเกิดเมล็ดเหลือนี่ ต้นกล้าเหลือก็จะแบ่งบ้านไปบ้างนะคะเพื่อนๆ ให้เขาได้ปลูกบ้าง เพราะว่าเขาก็ชอบปลูกพืชผักกันอยู่ค่ะแถวเนี้ย นี่นะคะ เราก็จะโรยห่างๆหน่อยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเวลาต้นกล้าเขาโตจะได้ ถอนไปปลูกง่ายๆนะคะ นี่นะคะทุกคน ค่อยๆโรยไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ต่อไปก็จะเป็นพริกแล้วนะคะเพื่อนๆ โรยต่อจากมะเขือเทศไปเลยนะคะ ไปถึงตรงนู้นเลยนะคะ อันนี้มีทั้งหมด 30 เมล็ดเองนะคะเพื่อนๆ เป็นพริกขี้หนูสวนนะคะทุกคน นี่นะคะ ของตองสามนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเรามารดน้ำกันเลยนะคะทุกคน นี่นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูแตงกวากันนะคะที่ออกผล อันนี้ก็จะเด็ดไปกินเลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้เขาเพิ่งเริ่มออกค่ะทุกคน เห็นไหมคะ ผลใหญ่งามเลยละค่ะ ก็จะใส่แค่มูลวัวนะคะเพื่อนๆ แล้วก็เวลา ก็จะใส่แค่มูลวัวนะคะเพื่อนๆ แล้วเดี๋ยวเวลาเขาเริ่มออกดอกนะคะ เพื่อนๆก็พูนกกเอานะคะ พูนกกแบบนี้นะคะทุกคน นี่นะคะ พูนกกเขาแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ พูนที่กก เอาดินพูนนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ใส่มูลวัวนะคะ นี่นะคะ บางกิ่งเขาก็เริ่มออกผลแล้วนะคะ ก็ยังลูกเล็กอยู่นะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ โห ออกดอกเยอะเลยค่ะ นี่นะคะทุกคน เขาเริ่มออกผลแล้วนะคะ อันนี้เป็นดอกเขานะคะ อันนี้เป็นผลเขาก็จะค่อยๆโตนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ บางลูกก็ใหญ่แล้วค่ะ ส่วนลูกนี้ก็จะเด็ดได้แล้วนะคะ ก็จะเด็ดมาเลยดีกว่า นี่ค่ะ เดี๋ยวเขาก็ค่อยๆออกเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ เดี๋ยวต้องค่อยๆ เอายอดเขานะคะเพื่อนๆ ต้องค่อยๆเอายอดเขาเนี่ย พันกับ เชือกนะคะทุกคน เพราะว่าเขาจะไม่ค่อยเกาะเท่าไหร่นะคะ นี่นะคะ ค่อยๆม้วนมาอย่างนี้นะคะ ก็ทุกเช้าทุกเย็นบางครั้งถ้าว่างก็จะมาจับยอดเขาแบบนี้นะคะ ให้พันขึ้นไปนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ ก็จะดูเป็นระเบียบเลยค่ะ แล้วก็ต้นเขาก็จะ สูงขึ้นไวด้วยค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ เป็นแตงกวาที่ปลูกเองนะคะเพื่อนๆ ปลูกไว้กินค่ะ ถ้าเกิดเหลือกินเราก็ขายนะคะทุกคน นี่นะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นฟักทองนะคะเพื่อนๆ ฟักทองลายข้าวตอกนะคะ ที่เพาะเมล็ดไว้แล้วก็เพาะเมล็ดในถุงดำนะคะทุกคน แล้วก็เอามาลง ดินนะคะ หลุมละ2ต้นค่ะ ลายข้าวตอกนี่ ฟักทองลายข้าวตอกนี่ลักษณะใบเขาจะ เป็นสี ลายๆอะค่ะเพื่อนๆ เป็นแบบนี้เลยนะคะ เป็นใบลายๆลักษณะนี้นะคะ ก็จะเป็นฟักทองพันลายข้าวตอกนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ งามเลยค่ะเพื่อนๆ ส่วนฟักทองนี่ก็ พูนที่กกเหมือนกันค่ะ เวลาเขาเริ่มโตหน่อยอะค่ะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเข้าไปดูข้างในนะคะ นี่นะคะ ส่วนมากจะซื้อเมล็ดมาแค่1ซองนะคะเพื่อนๆ ซื้อไม่มากแล้วก็เอามาปลูกแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ก็คลิปนี้ก็ ลาเพื่อนๆไปแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน ขอบคุณค่ะ